สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาหลอยถ่ายทีมงาน อภิษฎาคอนครับ เจอกับเจ้า ทีมงานนั่นแหละครับทุกคันนะครับ วันนี้ เห็นวิ่งผ่านหลายคันบีบแตรใส่ด้วยนะครับผมก็เลย มาหลอยถ่ายนะครับ นี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง10ล้อซิ่งวิ่งงานหลวงนะครับ นี่ครับ เจ้าจิก้าเอ้ยไม่ใช่เจ้า360นะครับเดี๋ยวเช็ดเลนแป๊บนึง นี่มาอีกคันแล้วครับนี่360ตัวแรง ทีมงานอภิษฎาคอนนะครับ วิ่งถมดินนะครับนี่ นี่ครับกับเจ้าเน็กเจน320ตัวเก่านะครับยังไม่ใช่ตัวใหม่ ถ้าตัวใหม่นี่จะเป็น สติกเกอร์ใหม่อันนี้สติกเกอร์เก่า นี่ครับ รถวิ่งอยู่น่าจะประมาณ 5-6 คันนะครับนี่ อันนี้36คันนี้ก็น่าจะวิ่งล่องทางไกลนะครับ ก็เลยแต่งไม่เยอะนะครับ วันนี้นี่น่าจะวิ่งทางใกล้นะครับนี่ กระจกเต็มลำครับจ่าโบกแน่นอน36 PNT นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่อง10ล้อซิ่งงานหลวง นี่ครับ360นี่ครับนี่ เขาวิ่งกัน สวยๆนะครับนี่ ทีมงานนี้ต้องสีเขียว เขียวน้ำทะเลนะครับ อันนั้นก็ เจ้าพระรามหรือพระลักษณ์แผงสอนนะครับอันนั้น พระลักษณ์แผงสอนนะครับ พระรามจะเป็นโกเบนะครับถ้าเป็นพระรามสติกเกอร์ ผมเห็นอยู่ยโสนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าย้ายกลับมาหรือยัง เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับพรุ่งนี้ผมจะไปเอาหัวลากนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอามาได้ไหม จะไปดูกันว่าจะจัดผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ไปแล้วครับ36ออกตัวนิ่มๆครับ ดินแห้งๆ ไปแล้วครับไปแล้ว ท่อปูทุกคันนะครับทีมงานนี้ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้โพสต์คลิปนะครับก็นานๆทีนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากเวลาก็จะเอาไปทำงาน นะครับ FC คนไหนที่ติดตามอยู่ก็ ใจเย็นๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะโพสต์คลิปนะครับคันนี้วิ่งยางมะตอยนะครับนี่ ตูดก็จะเป็นดำๆหน่อย โอ้ ท่อชุบโครเมียม ถังชุบโครเมียมนะครับ36แต่งเต็ม สวยครับสวยครับ แคทคันนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปแรกๆนะครับที่ผมไปถ่ายของทีมงานนี้คันนี้คันแรกเลยครับนี่ บุ้งกี 1.2 คิว Next Generation นะครับ ระบบไฟฟ้าเต็ม ดึง slope ไฟฟ้าได้นะครับ ปรับระดับ ความลึกความตื้นได้ เป็นรุ่นเขาเรียกสมองกลนะครับรุ่นนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับ